ASUNGHA-Review พูดคุยเรื่องข่าวสารประกันสังคมไปดูกัน เงินบำนาญ ห้าพันยี่สิบห้า บาท คิดจากอะไรฐานเงินเท่าไหร่นะครับ ได้รับทุกคนหรือเปล่านะ เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบกันครับ ก่อนอื่นนะครับ อยากจะไปดูฐานเงินสมทบว่าคิดอย่างไรแบบไหน เราต้องไปรู้จักก่อนว่าประกันสังคมเริ่มต้นเมื่อไหร่ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องรับรู้รับทราบก่อนว่าเงินกรณีชราภาพเริ่มมีการเก็บเงินสมทบตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไป ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมไม่ได้มีการเรียกเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใดนะครับ ดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปนั่นเองนะครับ ก็เท่ากับว่าณปัจจุบันประมาณ ยี่สิบสี่ ปี เงินบำนาญชราภาพจะได้รับก็ต่อเมื่อจ่ายเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนอายุครบ ห้าสิบห้า ปี จะได้รับบำนาญชราภาพร้อยละยี่สิบ ของค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ถ้าจ่ายเงินสมทบมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ให้ปรับเพิ่มอัตราบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือนนั่นเองนะครับ ยิ่งจ่ายมากยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นด้วย อ่ะนะครับ ก็จะมาคำนวณการจั่วหัวเล็กน้อยนะครับ ฐานเงินสมทบเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยสูงสุดนะครับ หมายถึงว่าฐานเงินสมทบสูงสุดนะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งฐานเงินสมทบเนี่ยเขาคิดจากเงินเดือนของคุณแต่ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน นั่นเองนะครับ พูดง่ายๆ เพราะฉะนั้นใครที่ส่งมา ยี่สิบสี่ ปีนะครับ ฐานเงินสมทบสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จะได้รับบำนาญโดยประมาณคือ ห้าพันยี่สิบห้า บาท นั่นแหละ มันมาจากตัวเลขนี้นะครับ จากฐานเงินสมทบ คราวนี้เราก็มาคำนวณกันหน่อยว่ามันได้จริงหรือเปล่านะครับ ทำงานส่งประกันสังคมมา ยี่สิบสี่ ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จ่ายเงินสมทบมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ สิบห้า ปี คิดดังนี้นะครับ ยี่สิบสี่ ปี ลบ สิบห้า เท่ากับ เก้า ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ เก้า เท่ากับ สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิม บวก สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มเป็น สามสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับต่อเดือนคือ ห้าพันยี่สิบห้า บาทนั่นเองนะครับ นี่คือวิธีการคิดนะ เพราะนั้นฐานเงินสมทบเนี่ยบำนาญเนี่ย ห้าพันยี่สิบห้า บาทเนี่ยไม่ใช่ตายตัวนะครับ สามพัน ก็ไม่ใช่ตายตัวเช่นเดียวกันนะ เพราะนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าจำนวนเงินสมทบของคุณเท่าไหร่ แล้วก็ส่งมาประมาณเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นหลายคนไปส่ง เอ่อ ไม่ใช่หลายคนสิ บางคนเนี่ย บางท่านเนี่ยไปส่ง หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยในมาตรา สามสิบเก้า มันทำให้ฐานเงินสมทบนะครับ น้อยลงไป อย่างเงี้ยนะครับ เป็นต้นทำให้ฐานเงินสมทบจากที่ควรจะได้ สี่พัน ห้าพัน นะครับ อาจจะเหลือแค่ หนึ่งพัน หนึ่งพันหกร้อย โดยประมาณนะครับ เพราะนั้นฐานเงินสมทบมีผลนะ ต้องดูให้ดีนะครับ ใครโฟกัสบำนาญก็ต้องมองให้ดีละนะครับ ต้องรู้ว่าเรากำลังส่งอะไรอยู่ แล้วเรากำลัง ไปถึงไหนนะครับจุด สุดท้าย นะครับเราจะได้รับบำนาญเท่าไหร่เวลาเราออกมาจากการส่งประกันสังคม ก่อนจากกันนะครับขอเอาเรื่องราวเตือนภัยนะครับจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาเตือนทุกท่าน กันก่อนนะครับการจัดการบัญชีม้าหรือบัญชีต้องสงสัยนะครับเมื่อมีใครมาแอบอ้างว่าคุณเป็นบัญชีต้องสงสัยนะครับให้คุณโอนเงินมาตรวจสอบเราทุก ทุกยอดนะครับมีเงินเท่าไหร่โอนมาให้หมดนะครับอย่าเชื่ออย่าโอนเด็ดขาดนะครับเพราะพวกนี้มันเป็นมุกของมิจฉาชีพที่พยายามหลอกเอาเงินคุณนะครับเอาเงินคุณไป เพื่อที่จะ ดูดเงินคุณทั้งชีวิตที่คุณเก็บมาทั้งหมดเพราะนั้นไม่เชื่อนะครับไม่โอนเด็ดขาดนะครับ อย่าหาทำนะครับถ้าใครไม่อยากเสี่ยงโดนแอปดูดเงินนะครับเมื่อมิจฉาชีพพยายามปลอมแปลงนะครับอ้าง อ้างนู่นอ้างนี่อ้างว่ามาจากเว็บไซต์นู่นเว็บไซต์นี่อ้างมาจากเว็บธนาคารบ้างอะไรบ้างนะครับ อย่าโหลดเด็ดขาดให้โหลดแอปนอกให้คลิกลิงก์นะครับพยายามอย่าโหลดอย่า add ไลน์คนที่ไม่รู้จักแม้มันจะมีโปรไฟล์หน้าตานะครับ ขนาดไหนก็อย่านะครับอย่าสแกนใบหน้าสงสัยให้โทรตามหน่วยงานเบอร์ตามหน่วยงานที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับปรึกษาญาติปรึกษาพี่น้องนะครับปรึกษาลูกก่อนนะอย่าทำตาม กลโกงนะครับหลอกขายของออนไลน์เช็คให้ชัวร์ก่อนตัดสินใจซื้อนะครับพวกนี้กลขายสินค้าออนไลน์จะพยายามขายของถูกนะครับสวมสวมรอยนะครับเป็นร้านค้าดังนะครับหรือคนดังอินฟลูเอนเซอร์นะครับดัง สินค้าพวกนี้มันจะไม่ตรงปกแล้วมันจะพยายามให้เก็บปลายทางนะเพราะว่ามันไม่อยากให้รู้บัญชีที่โอนมามันก็พยายามส่งไปให้คุณเก็บปลายทางนะครับ พวกนี้นะครับอย่าไปเชื่ออย่าหลงเชื่อนะครับให้ซื้อสินค้านะครับที่ มีในแหล่งที่มัน เอ่อต้องเอ่อให้น่าเชื่อถือนะครับน่าเชื่อถือแล้วก็มีตัวตนจริงอย่างน้อยๆนะครับมีรายละเอียดการเปิดบริษัทต่างๆนะครับเพื่อไม่ตกเป็นเหยื่อเหล่านี้นะเพราะนั้น ต้องระมัดระวังด้วยเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตคิดให้ดีก่อนเชื่อใครนะครับเงินเราเก็บหอมรอมริบมานะครับตั้งนานนมนะแล้ววันวันหนึ่งมีโจรที่ไหนมาก็ไม่รู้แอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเรานะครับ ว่าเราฟอกเงินว่าเราโกงนู่นโกงนี่ทั้งๆที่เราเองก็ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรนะครับอย่าเผลอตกใจนะพวกนี้มันจะพยายามหาสาเหตุหาเหตุผลให้เราตกใจมีหมายศาลปลอมมีรายละเอียดนะครับเอกสารราชการปลอมนะครับแล้วก็ส่งมาให้คุณทางไลน์หรืออะไรนะครับอันดับแรกโทรมาก่อนนะพยายามนะครับตั้งสติให้ดีนะครับอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนเหล่านั้นนะครับพยายามแอบอ้างไม่เชื่อนะครับแล้วถ้ามันให้โหลดอะไรไม่โหลดนะครับถ้ามันให้คลิกลิงก์คลิกเว็บไซต์อะไรไม่คลิกนะครับ ไม่ว่า มันจะกล่าวหาอะไรก็ตามนะครับให้ตั้งสตินะครับแล้ววางสายหรือปรึกษาลูกๆหลานๆคนรอบข้างนะครับ จำเอาไว้ว่านะครับเรื่องพวกนี้เป็นมุกที่ใช้กันมานานนะไม่ว่าจะเป็นบัญชีคุณพัวพันยาเสพติดนะครับต้องโอนเงินมาตรวจสอบด่วนนะครับหรือลงทุนกับเราได้ผลตอบแทนสูงนะครับไม่เชื่อไม่คลิกไม่โอนไม่โลภนะครับคุณก็จะปลอดภัยจากภัยเหล่านี้นั่นเองนะครับ ก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับ ASUNGHA นายหน้าเรื่องราวดีๆข่าวสารโดนๆนะครับผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับมีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ